เนี่ยครับโอ้ยเอ้ากระชังขาดเลย โอ้จนเนี่ยจะ โอ้โห มามาผสมเหยื่อกัน จะผสมเหยื่อมันก็ต้องมีถังนะนี่ <laughs> นี่ถังเรา แล้วก็ อาหารครับอาหารผมเอ่ออะไรนะ ปั่นหมักไว้แล้วมันเหลืออยู่แค่นี้แหละจะเอาอาหารเหลือมา ไปลองตีดู <laughs> มันเหลืออยู่แค่นี้ เอ่อที่ผมหมักมันจะมีขนมปังเขียวนะแล้วก็มีแยมโล มีลำ หมักไปนะ แล้วก็ลายแดง ขนมปังลายแดง แยมนมไข่ ที่เป็นสูตรของผมนะแล้วก็หมักทิ้งไว้ อาทิตย์กว่าๆนี่ครับมั้ง <laughs> ตอนนี้ใช้ไปหน่อยละเหลืออยู่แค่นี้มาดูที่ว่าสูตรเหยื่อในสูตรนี้ที่หลับหมักไปเนี่ย ส่วนผสมผมก็ใส่อย่าง หมักใส่อย่างละถุงละถุงอ่ะ เออ ที่ผสมนะ ลำถุงหนึ่ง ขนมปังเออขนมปังเขียวนี่ใส่ใส่ครึ่งถุง แล้วก็ แยมโล แล้วก็ ลายแดงครึ่งถุง เนี่ย แยมนมไข่ด้วยถุงหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีลำหนึ่งถุงตอนที่หมักนะ ที่เราหมักเป็นหัวเขาไม่มีสูตรอะไรเขาหมักมาอย่างเงี้ย แต่เนี่ยพอเรา เอามาใส่ละผสมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะ เติมลำเข้าไปนะ เติมลำเข้าไปอีก ซื้อลำถุงมา อืมเติมเข้าไปสักหน่อย ชุดช่วย เนี่ยครับจากนั้นก็จะมาคูรีให้มันเข้ากัน คูรีให้มันเข้ากัน ผสมน้อยๆก่อนดูที่ว่า มันจะเป็นออกมาลักษณะไหน นี่เราปั้นเหยื่อเสร็จแล้วเหยื่อที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ เป็นตะกร้อวิ่งจะปั้นก้อนเล็กๆพอแล้วก็ตัวเบ็ดนี้ไซส์สองขอ มีขอหนึ่งยาวมือขอหนึ่งสั้น <laughs> อันนี้เป็นทฤษฎีผมเองนะ แล้วก็เกี่ยวกับเม็ดโฟมตะขอเบ็ดใช้ ศูนย์จุดสามห้า หัวกว่าจะนั่งมัดเสร็จเพราะมันตัวเล็กมัดยากหน่อย <laughs> มาเราจะมาลอง ตีไม้แรกของเราดูวันนี้ ลงมือเฮ้ยจับจับจับเอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเสื้อเจ้าของ <laughs> โอ้สงสัยจะได้ปลาแล้วมั้งอ๋อเดี๋ยวนะเราต้องเอา ไอ้ตะกร้อไอ้เม็ดโฟมนี้เหน็บเข้าไปอย่างนี้นะเหน็บเข้าไปในตัวอย่างนี้เออ บางทีก็ปล่อยลอยก็ได้ครับแต่มันจะพันกัน เนี่ยนะมาตีกันเลยทีนี้ ขั้นแรกของเรามาดูซิ จะเป็นยังไง ไม้แรกตีลงไปมีปลาต่อละต่อละ อยู่ป่ะเนี่ย ไม้แรกตีลงไปมีปลาต่อแล้วนะ กำลังปั้นเหยื่อไม้ที่สองอยู่ กำลังปั้นเหยื่อไม้ที่สองอยู่ อยู่นี่ ไงสาย ตัวเล็กเหรอ ลงวัดเลยนะว่าวตัวเบ็ดมันเล็กเอาตัวเรา อยู่เฉยเลย มามามา ตัวแรกไม่อยู่ตัวแรกไม่อยู่ ตัวแรก สองดูดิ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเผื่อมันมี action ให้ดูใกล้ๆเลยเผื่อมี action action ปลากิน <laughs> โอ้คันแรกสายยอดไปเลยแต่เด้เฮ้ยร้อย ตัวใหญ่เปล่า โอ้ครับเดี๋ยวเรายัง ปั้นเหยื่อไม่เสร็จเลยเนี่ย เออปลาบ่อนี้มันกินดีเหรอหรือยังไง นั่งไงนั่งไง ดูปลายเบ็ดดูปลายเบ็ดมันตัวเล็กมาเล่นเหรอ มันหลอกกินเหยื่อกันหรือเปล่า แน่จริงก็เอาแบบ ยืดไปเลยสิ มาเล่นยิกๆอย่างนี้ไม่ได้นะ พื้นที่จะมืดไปหน่อยนะเพราะล่ม สามไม้ละไม้ที่สามกำลังจะลง ยังไม่เห็นหน้าปลาเลย <laughs> น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ เอาขึ้นมาดูแล้วมั้ง ตอดนานจนได้เนี่ยแต่ อู้ อู้ อะไรวะ อะไรวะ ขัน ขันลูดไปเลยว่าปลาอะไรวะมึงจะวางกำลังจะไปจับเอ้ยอยู่ด้วย อยู่ด้วย นี่ปลา ลืดไปเลยนี่ปลานิน ปลานินโอ้ โอ้ลอยขนาดนั้นเลยวะ ลงไปนี่เพิ่งจะวางคันเมื่อกี้นี่เองอ่ะคัน ลืดไปเลยเออปลาตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วตัวแรก ตัวแรกของเราเดี๋ยวจะใส่กระชังก่อน ไวมาก กำลัง กำลังจะเอาไอ้สองคันนั้นขึ้นมา กินไวมาก โอ้โห กินสักคันรูดไปเลยวะ <laughs> เดี๋ยวนะสองคันนี้ขึ้นมาด้วยตอดนานละ ไม่น่ามีตัวนะ เหยื่อหมดเลย ดู เหยื่อหมดจริงๆนั่นเห็นไหม กินไปแป๊บเดียวอุ้ยปลามันเยอะขนาดนั้นเลยหรอวะ แต่มันตัวเล็กเฮ้ยมันมีตัวเล็กก็ต้องมีตัวใหญ่ไม่งั้นตัวเล็กมันจะมาจากไหนถ้าตัวใหญ่ไม่มี ใช่หรือไม่เฮ้ยตัวนี้อาจจะมีตัว ตัวนี้อาจจะมีตัวไอ้คันนี้ เนี่ยเนี่ยมีตัวเองด้วย คันสองนี่กินแช่กินแช่เฮ้ยปลานิลเหมือนกัน โอ้โหสองตัว โอ้โห แม่เจ้า สุดไปเลยอ่ะโอ้โหยังไงเนี่ย พวกคุณ กินทีอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ เราไม่เคยไปอยู่ไหนมาเนี่ยเราไม่มาตกเนี่ย เนี่ย สองตัวเลยเนี่ย <laughs> สองตัวเลยปลาทูเลยเนี่ยไซส์เนี่ยแดดเดียวเลยนะไม่ใช่กระจอกนะไม่ใช่ขี้เหร่นะ อืม ใช้ปลาแดดเดียวแล้วเป็นบ่อธรรมชาติด้วย บ่อธรรมชาติไม่ใช่บ่อปลาเลี้ยงหรือว่าบ่อตกปลานะบ่อธรรมชาติเลยนะ น่ากินอยู่ตั้งนาน เนี่ยตีเบ็ดไม่ครบคันเลยเนี่ย ดูอีเละเคขาไปหมดเลย <laughs> มามามา เอาละมีเฮแล้ววันนี้ อืม มา มาที่ทีนี้ ตอนนี้ปั้นให้ครบก่อนนะนี่ปั้นครบห้าคันแล้วเดี๋ยวมันจะตีไม่ครบ <laughs> ตอนนี้ปั้นก้อนเล็กๆเองนะดูซิว่า เฮ้ย ตัวใหญ่ไปไหนเนาะพอดีทะเลคลื่นมันแรงไงครับเราก็เลยต้องมา น้ำจืดโอ้โหคลื่นทะเลนี่ ยังโคตรอ่ะ ข้ามโขดหัวตุ่มตุ่มยืนไม่ได้เลยโขดหิน <laughs> มาหากินตามคลองเอาตามบ่อเล็กๆนี่หน่อยดิ แต่โอ้ ไม่น่าตรงเนี้ยทั้งโล่งเตียนไปหมดเลยอ่ะ แสดงว่าโอ้ปลากินดีมากแต่ไซส์อาจจะหรือว่าตัวใหญ่เข้าไปหมดแล้ว <laughs> จริงเปล่า ฝนก็กำลังจะมาบ้าเอ้ย โอ้โหเราไม่เคยเข้ามาตกเลยในข้างในเนี้ย แล้วลมเย็นดีด้วยนะ ลมเอ้าตอนแล้วคามือเลยวะ นู่ คามือเลยวะเพิ่งลงไป เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอให้ตัวใหญ่มันหาเจอหน่อย มันแค่อาจจะมาแค่มา ไอ้นั่นดูก็ได้ โอ้ต่อใจเลยเอาเอาเอาดึงลากไปเหมือนคันเมื่อกี้สิ อืมนี่รอก่อน มันมีเปลี่ยนอยู่สองขอ รอมันทีละขอ ที่กินดีจัดเลย <laughs> ขามือ แล้วปลานิลด้วยนะ ไม่ปลาอย่างอื่นนะ อย่างจ้าโอ้ยรีบตีให้มันครบห้าคันหน่อยดิ ไปคันนั้นก็ลงเนียงลงเนียงละ <laughs> ตีใกล้ดาว ก็ลงไปใกล้กันหมดเหมือนเดิม คันหย่อนไปแล้วเอาไปคันนี้ดูคันนี้คันแรกคันแรก ดูคันแรก ไอ้ไอ้หนู ตะโขมันคมนะตะโขมันคมนะครับ <laughs> จะมีห้าคันดูที่มันจะมีคันไหนที่ดึงแบบล่วงน้ำไปเลย <laughs> โอ้อย่าล่วงน้ำไปเลย เอาแค่เบาๆพอแล้ว เอา ตีครบแล้วครับ ดูที่ว่าคันไหนจะจับขึ้นมาก่อน เฮ้ยเหยื่อเรานี่ตรงนี้เอาได้นี่หว่า พอมีปลากินอยู่นะนี่ เกียร์ยี่เหล็กเคขะนี่ อืมคันแรกครับคันแรก กำลังโน้มน้ำโน้มน้ำ เพราะว่าดูตัวจะใหญ่อุ้ยคันนี้ยืดไปเลยไม่อยู่ อยู่แต่ตัวเล็กว่ะ ตัวใหญ่ไปแล้วมั้ง <laughs> อยู่อยู่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เอ้ยนี่ ตัวที่สามเมื่อกี้คันเดียวได้สอง อันนี้ได้คันเดียวได้หนึ่ง <laughs> ไป ไซส์ปลาแดดเดียวนะเดี๋ยวค่อยไปคัด ปล่อยตัวไหนเล็กตอนกลับแล้วกันถ้าอย่างนี้ ให้สัญญากับเราว่า ถ้ามีตัวใหญ่มากินเราจะปล่อย <laughs> หมดเลย เฮ้ยเฮ้ย อยู่แล้วยังไงก็อยู่ไอ้นี่วิ่งเลย มา มามา มา มีตัวแน่ นึบปุ๊บเอ้ยเอ้ยโอ้ กินอยู่ย่างนาน ฮะ เก็บเล็กผสมน้อยครับเก็บเล็กผสมน้อย เฮ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผู้ใหญ่ไม่ขี้สงสัยเลยมาดู ไปลุย อีกรอบ ชุบโอ้ยเกือบเข้าป่า <laughs> คันตั้ง อย่างนี้เลยดิถ้ามันเห็นแบบโด่งๆอ่ะ เห็นแบบโด่งๆตั้งอยู่ชันๆอ่ะ ตามหาปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับ ไซส์เบ้งเบ้ง ไซส์เบ้งเบ้ง ตามหาปลานิลไซส์เบ้ง ไม่ใช่ใช้โบนะแถวนี้ <laughs> ต้องเอาเบ้งเบ้ง ตั้งคันโดๆ มันจะได้แบบโอ้ตื่นเต้น ตั้งอยู่ เละเละตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ หรือว่านาเกลือไม่รู้ นาเกลือหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เละเลย โอ้โหโอ้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอ้ตัว โอ้โห ไม่ได้ใหญ่นะ ทูอีกแล้ว ปลาทูอีกแล้วโอ้โหเราไม่นึกว่าใหญ่ มันดูไหนคันนู้นอีกแล้วคันนี้ คันนี้เละอยู่เลย ตั้งไหนตั้งไหนคันนี้เผื่อไม่กิน เล็ก ปักเลยตั้งเลยตั้งเลย อือ หนัก หนักเกลือหรือว่าหนักปลา มาแล้วตัวแล้ว โอ้ย ดูตัวนี้ ตัวนี้จะปล่อยไปแล้วกัน <laughs> อีแล้วดูกินท้องแน่นปักเลยปล่อย สู้กับปลานิลน้อยต่อ มาสู้กับปลานิลน้อยต่อ เพื่อรอปลานิลใหญ่ <laughs> ตั้งให้สูงโดดดีวะ ตั้งแบบนี้ดีกว่า โอ้ คันไหนก่อนดี คันนี้คันนี้คันนี้ โอ้มาละมาทีทีสองไงที่ไหน <laughs> ตัวเดียวเหรอตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เดียวเฮ้ยตัวใหญ่อยู่นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าทุกตัว นี่ นี่ถือว่าใหญ่อยู่นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเค มาอีกตัวละ โอ้ เนี่ยเนี่ย พามาดู ปลาบ่อ พามาดูปลาบ่อธรรมชาติที่กินแบบ เหมือนปลาเลี้ยงอ่ะ <laughs> แต่ไซส์นี่นะ แต่ถ้าใครทำงานนะถ้าใครทำงานแล้วเลิกเย็นๆหรือว่าหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้าจะหากับข้าวนะมาตรงนี้ได้เลยนะครับ เชื่อผมเถอะนี่ หากับข้าว ไปกินระหว่างอาทิตย์ต่ออาทิตย์เนี่ย เมนูปลาใส่ตู้เย็นนี่มาบ่อนี้ได้นะในเมืองระยองนะ น่าเห็นไหม <laughs> นี่เห็นไหม นี่ต่อต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยเราตั้งคันดูๆหน่อยเพื่อมันจะดึง นี่มันบ่อธรรมชาตินะเฮ้ย มีใครมาให้อาหารดูดูดูคันนี้เหมือนกัน เปลืองเหยื่อตายห่าสิดูดู ไม่ได้ตั้งคันเลยเอาเอาขึ้นมาดูที่ปลาอะไร <laughs> วิ่งจุดจุดไปนู่นอ่ะ มีปลาไหมเนี่ยไม่สู้เลยเนี่ย เออเออเออ มีไหมมีไหม มีไหม มีอยู่มีอยู่ รู้มันนะรู้มัน ดู <laughs> นี่ไง นี่เนี่ย เนี่ย ถ้าจะหาโอ้โหกินสองขอเลยดู โหดไหมอ่ะโอ้ขอเดียวขอเดียว เนี่ยดู <laughs> โอ้ ถ้าท่านจะหาแค่กับแค่วันนี้ก็คืนนี้ของวันนี้คุณได้เลยนะครับ สุดยอดอ่ะ ปล่อยไว้ก่อน เพิ่งจะตีลงไป ปั้นเบ็ดไม่ครบไม้เลยเออเออ อ่ะ มา ตีใหม่ <laughs> ไอ้คันนี้หย่อนอยู่นะ เนี่ย ใช้เหยื่อก้อนเดิมตีลงไปใหม่นี่มีฟองขึ้นเต็มเลยเนี่ยตรงนี้ ฟองอากาศขึ้นเต็มเลย เหมือนเราให้อาหารมันหรือเปล่า แต่ดูคันนี้ดิ ไอ้สามคันนั้นยังไม่ได้ตีเลยนะ โอ้คันนี้ ชวบไม่อยู่อ่ะ ไม่เป็นไร อืม โอ้โอ้ยุงยุง ดูเดี๋ยวตีสามคันนี้ด้วย มันต้องมีตัวใหญ่มากินไหม บ่อทั้งบ่อจะไม่มีปลาใหญ่เลยเหรอ จะมีแต่ปลาเล็กเนี่ยเหรอ ได้อยู่ คามือเลยดู ดู ดู โหดด้วยตัวนี้ คามือเอาขึ้นมา กินคามือก็ดูคามือดิเอา มีปลาไหม มี โอ้ติดตอนแย่ติดจ้าติดจ้า โอ้ยดูปลา เฮ้ยเอา มาเลย ไซส์นี้ก็ได้เอาเอาหมดเลย โอ้โห เนี่ย เอ้ยรองเท้า ใช้ก้อนเดิมนี่ตีลงไปเลย ก้อนที่มันขึ้นมานี่เหลือหน่อยนึง ยังไม่ได้ผสมที่มันเหลือที่มันหมดไปเอ้าอันนี้เอาอีกแล้ว โอ้เต้นระบำอยู่ ดูดู ไปละไปละ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ อยู่ยังอยู่ โหด้วยนะเอาเอ้ยไม่อยู่ อยู่เว้ยอยู่ ไหนนะปลา มีตัวอยู่ นี่ นี่ <laughs> อ่า โอ้โหไซส์ ไม่เพิ่มจะขนาดเลย เล็กจัดเลย ปล่อยไปก่อนเนาะ เดี๋ยว <laughs> เนี่ยให้มันเหลือติดตะกร้อแค่นี้อ่ะเหลือติดตะกร้อแค่นี้เดี๋ยวตีลงไปดิ เอา <laughs> ดูที่มันจะเป็นยังไง โหดจัง โหดมาโหดกลับ ไม่โกง โอ้โหยังกินอีก <laughs> ที่เขาไม่มาวันนี้เพราะพวกมึงกินดุนี่เปล่า เจ้าของปลาเขาเนี่ย โหด โอ้โหปลาอะไรขึ้นตรงนี้วะ หรือว่าอยู่ใกล้ๆตัวใหญ่ ตีเลยไปหรือเปล่าไหนๆลอง ใกล้ๆเรียกตัวใหญ่มันอยู่ใกล้เปล่า อยู่ริมฝั่งนี่เปล่า ตีสักไกลใส่ตัวเล็กเต็มไปหมด ตัวใหญ่ใกล้ๆนี่ไหมลองลองลอง ลองคัน ลองตีใกล้ๆนี่สองคัน อืม ลองคันแบบกินแบบชนิด ตกน้ำเลยไง <laughs> เหยื่อหมดไปถังหนึ่งละเดี๋ยวผสมใหม่ นะมา มาดูไอ้คันเนี้ยไอ้คันที่ คันที่เรา เอาที่มันเหลือติดตะกร้อตีไปเนี่ย โอ้โหมีตัวด้วยโอ้โห โอ้โห โหด โหดอย่างนี้โอ้โหขึ้นน้ำขึ้นน้ำวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหใหญ่ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าทุกตัวนั่นไง ใหญ่กว่าทุกตัวเองด้วย นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ อ่า <laughs> โอ้โห โอ้โห ดูปลา หนักนึกว่าเป็นไซส์แบบโอ้โหสุดยอด ไม้นี่เอง เห็นหนักไม้เราก็ดีใจ ปลานิล สวัสดี อันนี้ก่อนแล้วกันเอาไกลหน่อย อุ้ยหนักอยู่ อะไรวะเนี่ย หนักเหยื่อหรือว่าหนักปลา โอ้โหหนักเหยื่อ โอ้โหดู <laughs> ใช้ปลาหมอกันทั้งนั้นเลย <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับเพราะว่าเหยื่อเราหมดเกลี้ยงถังเลย <laughs> แล้วก็นี่เก็บเบ็ดเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ บ่อข้างทาง ผลงานนี้ เรื่องวัดปลานี่จนเหนื่อยจนเพลียแต่ เอาจำนวนไม่เอาไม่เอาขนาดจริงๆดู โอ้โห <laughs> ดูครับ โอ้ เนี่ยครับโอ้ยเอ้ากระชังขาดเลย โอ้ยกระชังขาดดีหลุดไปตัว <laughs> โอ้แสดงว่าออกไปเยอะเลยสิอย่างเงี้ยหลุดออกไปเยอะโอ้ยมีรูกระชังขาดเหรอ <laughs> เนี่ยครับบ่อข้างทาง ถ้าอยู่ในตัวเมืองระยองก็ ปากซอยหนองมหาดที่เขาเรียกนะครับจะออกไปสายสามสิบหก ถนนเส้นข้าง ทางเส้นสามสิบหก อืม ใครที่อยู่ในตัวเมืองระยองที่จะหากับข้าวไม่อยากไปบ่อไม่อยากเสียตังค์บ่อนะครับก็ลองมาดู สามารถตกได้นะครับ อ่ะวันนี้เรา จะว่าแห้วก็ไม่ใช่แห้วปลาใหญ่ได้ปลาเล็ก ขอจรกลับบ้านกันสวัสดีครับเจอกันใหม่